สวัสดีครับ โอ้ ที่เราเห็นซ้ายมือนะครับ นี่กัปตันของวงดุริยางค์ระดับโลกครับ นี่ซิงเกิลเดียวของ Walnut นะครับ ตอนนี้พี่ต่อยลงทุนไปแล้วกว่า ร้อยเก้าสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ แต่ว่าเรายังยืนยันจะขาย ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็แถมจะแถมทีเชิ้ตแถมตุ๊กตาแถมเอ่อเอ่อให้ดี
จริงๆจริงๆ
พวกกุญแจด้วย
จริงๆไม่ได้จะขายเพลงนะจะขายของจะขายของแถม
แถมซีดี เพอเพอซีดี Walnut ไม่ธรรมดาจะแถมซีดีผมไปด้วยนะครับ ซื้อซิงเกิลสองเพลงสองเพลงจะแถม อี พี แปด track ไปด้วย ยี่สิบ บาทเท่านั้น เราผลิตแค่ ห้าสิบ ชิ้นเท่านั้นนะครับ
ห้าสิบชิ้นด้วยนะ
สมการอย่างนี้ครับ การกุศลครับผม
การกุศลรายได้ทั้งหมดบริจาคเข้าที่ไหนครับ
เอ่อ
มันจะให้บริจาคอีกแล้ว
ขอซื้อก๋วยเตี๋ยวกัน โอ้ตายถ้าหลอดหลอดสองเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบริจาคท่านก็บอกรอรอนิดนึงท่านก็บอกนะครับเดี๋ยว
โอเค
โชคดี